สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 8 นะครับเดือนมกราแล้วนะครับวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับฉะนั้นวันนี้ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกันสักหน่อยครับไม่มีฤกษ์งามยามดีมา2วันแล้วนะครับแต่ว่าใครที่อาจจะทำอะไรสำคัญสำคัญนะครับก็ทำได้ตามปกติแต่ว่ามีสตินิดนึงแล้วกันเนาะโอเคนะฮะแล้วก็เรื่องของออกผมนะครับทำคลิปหนึ่งนะฮะอันนี้สำคัญนิดนึงเพราะว่าบางคนบอกว่านี่เลยครับถามว่า5ราศีนะครับดวงเฮงดวงมีโชคดวงฟลุกในปี 2565 นะฮะมันจะมีอยู่5ราศีนะฮะต้องบอกก่อนว่าเราต้องบอกโดยรวมนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนต้อง5ราศีนี้ต้องมีโชคแล้วก็มีเรื่องฟลุกนะครับหรือว่าราศีที่ไม่ได้อยู่ใน5ราศีนี้เองเนี่ยนะฮะไม่มีโชคเลยไม่ครับคือมันคละกันนะครับเพียงแต่ว่าโอเคโดดเด่นไปพิเศษหน่อยนะครับโดยรวมของ5ราศีนี้นะครับก็ลองมาดูว่า ดวงบางคนอาจจะ ขยันเต็มที่นะครับไม่ใช่ว่าเราจะพึ่งพาดวงชะตาอย่างเดียวถูกไหมฮะเราก็พึ่งพาแขนขาแล้วก็สมอง1สมอง2มือแล้วก็เรื่องของพลังงานแล้วก็กำลังใจและความอดทนเราเต็มที่อยู่เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราก็อยากได้อะไรแบบทางลัดบ้างครับเหมือนกับเราขับรถทางตรงครับจะไป ทางสมมติจากนี้ไปทางไหนสักที่นึงนะครับขับทางตรงมันก็ไปตามปกตินะครับถึงเวลาตามปกติแต่ว่าถ้ามีทางลัดเนี่ยฮะเนี่ยมันจะมีทางลัดของ5ราศีนี้นะครับอาจจะได้โชคฟลุกๆจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคฟลุกจากความรักหรือว่าโชคฟลุกๆจากผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือมีคนมอบบางสิ่งบางอย่างให้หรือบางคนอาจจะโปรโมทนะครับหรือว่าผู้ใหญ่หัวหน้า สนับสนุนนะคือมันแล้วแต่เรื่องอะไรด้วยก็ลองไปฟังดูนะครับมาดูเรื่องของ เลขมงคลบ้างนะครับอะไรกันบ้างครับเลขมงคลนะในช่วงวันนี้นะครับเริ่มครับเลขแรกนะครับที่สามารถใช้ได้คือเลข1นะครับต่อมาครับคือเลข7นะฮะต่อมาครับคือเลข8นะครับแล้วก็สุดท้ายครับคือเลข0ครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกในช่วงวันนี้ครับคือเลข4นะฮะแล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้สีแรกคือสีน้ำเงินนะฮะสีที่2ครับคือสีดำนะฮะสีที่3ครับคือสีเหลืองครับและสุดท้ายคือสีขาวนะครับประมาณนี้แล้วนะแล้วก็สีที่ไม่ค่อยใช้ช่วงนี้เลี่ยงๆนิดนึงแล้วกันเนาะคือสีเขียวนั่นเองนะครับ สมัยก่อนนะอันนี้คือผมนึกได้นะฮะผมจำได้ว่า เขาบอกว่าช่วงนี้ให้ประหยัดประหยัดกันนะครับเราก็เห็นว่ามีทั้งนโยบายต่างๆนานานะครับให้ประหยัดหรือว่าบางบ้านก็เริ่มประหยัดกันแล้วเพราะว่าค่าหมูก็แพงข้าวของก็แพงครับนี่ผมดูดวงไว้ว่ามันจะแพงสัก2เดือนนะฮะแล้วก็ช่วงเดือนนี้กับเดือนหน้าครับที่แบบพีคๆนะฮะฉะนั้นก็ save ร่างกายแล้วก็ save กระเป๋าสตางค์กันบ้างนะครับสมัยก่อนนะฮะไม่รู้ใครอยู่รุ่นผมนะ พอถึงเวลานึงนะครับ รายการทีวีนะอาจจะไม่รู้ตอนเที่ยงหรือตอนเย็นหรือตอนไหนไม่รู้นะฮะคือเขาปิดสถานีเลยนะครับในช่วงกลางวันแบบนี้เลยนะฮะผมจำเวลาไม่ได้เขาปิดเวลากี่โมงนะฮะมันจะเป็นหน้าจอแบบค้างไว้เลยนะฮะแบบหน้าจอมีตารางกลมๆแล้วเอาไว้แบบมีสีหลายๆสีไว้เทสสีเวลาดูทีวีอย่างเงี้ยนะครับคือมันจะค้างหน้าจอแบบนั้นไว้เลยนะฮะมันจะมีอยู่นะหรือไม่ก็ดูถึง 2 ทุ่มนะครับดูข่าวจบอะไรปุ๊บเอาปิดสถานีทุกสถานีไม่นั่นแหละครับคือไม่เปิดแล้วคือเขาประหยัดพลังงานนะเนี่ยผมยังจำได้เลยว่า พูดถึงนโยบายการประหยัดเนี่ยยังจำได้ว่ายังอยู่ในยุคนั้นตอนเด็กๆนะครับใครที่จำได้เขียนมาบอกหน่อยว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาปิดสถานีนะครับกี่ช่วงในแต่ละวันนะฮะผมจำได้ว่าช่วงกลางวันนั่นไงเนี่ยนะฮะแล้วช่วงบ่ายๆเย็นๆค่อยมาดูอีกรอบนึงนะแล้วพอดูหนังแล้วคอยกินข้าวเลยเสร็จปุ๊บเอ้าปิดอีกแล้วนะฮะ 2-3 ทุ่มนี่แหละหรือกี่โมงก็ไม่รู้นะครับใครจำได้นะแปลกนะใครที่ไม่เคยสัมผัสอารมณ์บรรยากาศเนี่ยมีนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขามีนโยบายประหยัดพลังงานกันแบบนี้เลยนะฮะแต่ยุคนั้นไม่แน่ใจใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะผมว่า ก็แปลกดีนะครับในยุคนั้นนะแล้วก็แต่ไม่รู้นะใครที่แบบทำอะไรในช่วงนี้ครับก็ประหยัดกันมากๆนี่นะครับผมว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนานาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เรื่องของค่าต่างๆนานาทั้งเรื่องค่าเชื้อเพลิงจะสูงขึ้นใครที่ขับรถบ่อยๆ save เรื่องของเงินทองไว้นิดนึงนะแล้วก็ใครที่แบบบ้านมีครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยครับข้าวของออกไปซื้อจ่ายตลาดทีนี่หนักหน่วงแค่ไหนถามหน่อยนะว่าใครที่แบบ ซื้อข้าวของอะไรก็ตามในตลาดนะฮะอะไรแพงบ้างนะครับอะไรที่แบบแพงมาโอเวอร์เลยนะครับเขียนมาบอกกันหน่อยนะถ้าอย่างณวันนี้คือหมูนะฮะที่ผมเมื่อวานเพิ่งไปซื้อมานะฮะราคาน่ากลัวจริงๆนะก็ ผมเจอหมูอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าคนอื่นไม่รู้เจอเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ลองเขียนมา ทักทายกันบ้างนะใครเจอราคาอะไรที่แบบสูงปี๊ดบ้างนะครับที่แบบน่าตกใจเลยนะข้าวของในช่วงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีตุลพิจิกธนูครับ3ราศีเริ่มที่ราศีตุลก่อนนะครับในช่วงวันนี้คนตุลนะครับมีพลังงานแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับเพียงแต่ว่าระยะนี้วันนี้สิ่งที่ระวังนะครับคืออารมณ์เพราะว่ามันขลุกขลักนะฮะคือกำลังกายกำลังใจดีแผนงานหรือแผนการในทำอะไรที่จะทำในวันนี้นะฮะก็เรียกว่ามีความคาดหวังสูงนะครับแต่ว่ามันมีอุปสรรคบางทีแค่เดินทางออกไปนอกบ้านวันนี้อาจจะรถติดหรือว่าไม่มีที่จอดรถหรือว่าจะเอาร้านปิดหรือว่าไปซื้อของของไม่ครบเนี่ยเห็นไหมมันมีอุปสรรคกระจุกกระจิกเล็กน้อยวันนี้เป็นวันที่ จะบอกไปว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่คาดหวังนะครับมันมีสิ่งที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเพียงแต่ว่าต้องบอกอย่างสักครู่นะครับว่ามันมีอะไรที่ขลุกขลักกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะอารมณ์อร่วยไว้แล้วก็เตรียมแผนสำรองเขาไว้เสมอแล้วก็ใจเย็นๆนะครับใจเย็นและมีสติเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาหลากหลายอย่างได้นะครับข้อดีอย่างวันนี้จะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือว่าจะได้คุยคนที่ไม่ได้คุยกันมานานและมีการออกงานสังคมหรือว่าไปหาญาติพี่น้องไปเจอคนที่เราอยากเจอนะครับคือมีการนัดหมายเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดาวเกี่ยวข้องกับอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของ ป่วยไข้ไม่สบายมันมาด้วยเพราะฉะนั้นใส่หน้ากากให้แน่นหนานะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับท่านที่ตั้งใจจะทำอะไรในช่วงวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการหาเงินนะครับวันนี้โดดเด่นเรื่องการหาเงินนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษหรือว่าคุยเจรจาสำเร็จหรือว่าต่อรองใดๆแล้วได้ข่าวดีนะครับหรือว่าไปไหนอาจจะคุยแล้ววันนี้คนเชื่อถือคำพูดเรานะวันนี้พูดอะไรแล้วรู้สึกว่าคนเชื่อเรานะครับแล้วก็มีข่าวคนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบายหรืออาจจะเกิดอุบัติภัยหรือว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับช่วงนี้เราจะห่วงกับคนใกล้ตัวคนรอบตัวมากเลยนะฮะแล้วก็บางทีมันจะเป็นคนที่รู้จักนะครับคนที่ทำงานเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรา save ร่างกายเราไว้ก่อนเนาะแล้วก็บอกคนในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมามีโอกาสนะครับที่จะได้ จะบอกว่าความรักนะฮะมีโอกาสได้พบเจอคนที่เราคุยอยู่ด้วยคนที่โสดเนาะแล้วคุยกับใครอยู่นะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้พบเจอแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงคือมันมีดวงที่ ป่วยไข้ไม่สบายอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ อย่าไปใกล้ชิดเกินนะครับประมาณนี้นะเข้าใจเนาะโอเคต่อมาแต่ว่าคุยอะไรทั่วไปได้นะครับแล้วก็ใช้ไว้วันให้ทำอะไรก็ได้นะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนช่วงวันนี้ครับความรักค่อนข้างจะมีความลงตัวขึ้นนะคุณจะใช้เขาทำอะไรหรือว่าจะไปไหนมาไหนหรือว่าจะ ให้ช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ก็ได้นะครับแต่ว่าช่วงวันนี้แฟนเรานะฮะวันนี้สุขภาพร่างกายครับมันกระป๊อกกระแป๊กนะครับคือ3วันดี4วันไข้นะครับหรือบางทีอาจจะเป็นสุขภาพใจด้วยก็ได้ด้วยสุขภาพกระเป๋าสตางค์นะฮะคือเขากังวลอะไรบางสิ่งนะครับไม่สุขภาพกับเขาก็จะกลายเป็นเรื่องของเงินหรือว่างานของเขานะครับช่วยได้ก็ช่วยไปแต่ว่าช่วงนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับความรู้สึกของเขาหน่อยถ้าบางทีเขาแบบช่วงนี้มันเวียงสวิงสวิงอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยคงที่คุณไม่ต้องไปแบบบังคับให้เขาคงที่นะเดี๋ยวเขาคงที่เขาเองนะครับแต่ขอเวลาเขานิดหนึ่งละกันนะฮะฉะนั้นต้องเข้าใจเขานิดหนึ่งว่าความรักวันนี้อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะแล้วก็สุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังคือปวดท้องปวดหลังบ่าไหล่อยู่นี้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยสบายไม่สบายตัวส่วนคนที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ปวดนะครับท้ายทอยแล้วก็วันนี้เขาเรียกว่าความดันขึ้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับต่อมาชาวราศีพิจิกนะฮะในช่วงวันนี้ครับกิจกรรมที่ทำอะไรนะครับมีความคืบหน้าเป็นไปได้ด้วยดีมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับวันนี้มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆด้วยนะครับดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในภพปุตตะของคนราศีพิจิกครับมันหมายถึงเรื่องของการได้เดินทางได้ไปได้เจอได้กินได้พบคือกิจกรรมหลากหลายอย่างนะครับในช่วงวันนี้หรือบางทีอยู่บ้านก็ทำอะไรทั้งบ้านเลยประมาณนี้นะคือมันมีกิจกรรมอะไรที่แบบโอ้วันนี้ ทำไมมันมืดเร็วจังเลยนะหรือว่าแบบวันนี้เวลาหมดไวเนาะประมาณนี้ครับคือเรามีอะไรทำทั้งวันนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องการเงินที่ต้องระมัดระวังคือซื้อของระวังได้ของที่มีตำหนินะครับหรือว่าซื้อของต้องได้ของที่ มันผิดผิดพลาดพลาดหรือว่ามันมีอะไรที่มัน มันทำให้เราแบบเสียความรู้สึกนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายวันนี้ถ้าใครออกไปนอกบ้านค่าใช้จ่ายเกินงบเลยแหละบางคนอาจจะโอ้ซื้อนู่นโอ้เสื้อผ้ามีกระเป๋าโอ้มีกินแล้วก็เจอเพื่อนบางทีไปนะซื้อนี่เข้าให้กับแฟนเลยดีกว่าคือมันมีอะไรที่จุกจิกเต็มไปหมดเลยนะครับระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยเนอะแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของท่านที่ความรักนะครับคนที่โสดการพูดคุยนั้นดีมากในการที่จะเจอกันหรือว่าคุยกันนะครับหรือว่าจะไปไหนมาไหนหรือว่าจะปฏิสัมพันธ์ทางใดทางหนึ่งหรือว่าจะจีบกันก็ได้นะบางคนอาจจะอยากคุยกับใครนะครับคุณก็ส่งสัญญาณส่งเมสเสจไปหาก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรคุยก็ได้นะครับคือมันมีความคืบหน้าเรื่องความรักคือเขาอาจจะคุยทั่วๆไปแต่ความรู้สึกมันมีความคุ้นเคยกับเราเพิ่มมากขึ้นคือวันนี้เป็นวันที่แบบทำแต้มนะฮะทำแต้มคือทำแต้มความรู้สึกที่เขารู้สึกดีๆกับเรานะครับมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงวันนี้ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะวันนี้ต้องระวังหนึ่งนะครับเรื่องของช่วงนี้แฟนยุ่งๆนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราหรือข้อที่2ครับช่วงนี้แฟนอาจจะมีความกังวลเครียดหรือว่านัดหมายแล้วมาช้าไม่ค่อยตรงเวลาครับคือวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจสักเท่าไหร่นักแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสนะครับเดี๋ยวก็แก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็อะไรที่มันยากๆวันนี้ก็จะง่ายนะต้องบอกว่าวันนี้เหมาะกับการแก้ปัญหาเหมาะกับการ ทำอะไรที่เราอยากไปอยากคุยกับผู้ใหญ่อยากจะไปปฏิสัมพันธ์กับใครหรือว่าอยากไปเยี่ยมใครประมาณนี้ครับผมว่าช่วงวันนี้ดวงมันเปิดนะฮะแต่เรื่องความรักกับแฟนวันนี้อาจจะไม่ค่อยมันจะหม่นๆนิดนึงนะครับคือมันไม่ค่อยได้ซีเรียสไม่ค่อยได้อย่างใจนักแล้วก็อย่าไปซีเรียสประมาณนี้นะครับเข้าใจกันเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระวังคือ1ไมเกรนครับข้อ2กรดไหลย้อนนะครับไปดูซิว่ากรดไหลย้อนลอง search Google ดูว่าอาการเป็นอย่างไรมันไม่ได้แค่แสบท้องอย่างเดียวครับโอ้โหมันหลายอย่างที่มันออกอาการมาในช่วงนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ไปหาวิธีแก้กรดไหลย้อนด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาท่านที่อยู่ในวัยสวครับปวดเข่านะครับ น่องนะฮะระวังเรื่องของแขนขาอ่อนแรงแล้วก็แขนขาชานะครับบางคนอาจจะเป็นตะคริวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกล้ามเนื้อดูดีๆแล้วก็เรื่องของพวกข้อต่างๆข้อเข่านะฮะ ข้อบ่าข้อไหล่สะโพกมีปัญหาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับมีโอกาสทำบุญบ้างก็ดีนะฮะต่อมาครับชาวราศีธนูครับในช่วงวันนี้ครับกิจกรรมที่ทำนะครับเป็นไปได้ด้วยดีครับมีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าหลากหลายอย่างที่เราคิดที่เราทำนะครับแนวโน้มเป็นไปในสิ่งที่เราคาดหวังได้เพราะเผื่อมีเซอร์ไพรส์ในด้านดีนะครับคุณอาจจะมีโชคฟลุกๆหรือมีคนชื่นชมมีคนพาไปเลี้ยงมีคนอาจจะให้ของขวัญนะครับมีคนชวนเราไปทำอะไรประมาณนี้ครับคือมันมีความคืบหน้าในด้านดีด้านบวกแต่ว่าต้องดูดีๆนะจะไปไหนทำอะไรก็ต้องไปกับคนที่เราเข้าใจแล้วก็รักเราแล้วก็คนที่เราไว้ใจได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คนราศี ธนูมีเสน่ห์พิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใกล้ชิดอะไรกับใครบางทีเขาจะคิดมากกับเราได้แล้วก็บางทีเราจะไม่คิดอะไรแต่เขาว่าคิดไปไกลแล้วนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องราวนั้นด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเพียบเลยนะฮะซื้อนู่นซื้อนี่เข้าบ้านนะครับเพื่อให้กับลูกกับหลานกับสัตว์เลี้ยงกับบุปการีนะครับคือค่าใช้จ่ายไม่ใช่กับตัวเองสักเท่าไหร่นะครับคือมี100ใช้ได้สัก20 บาทนะครับแต่ว่าอีก70กับเรื่องคนอื่นทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ว่าคนที่เรารักนะครับคือค่าใช้จ่ายแต่จริงๆก็คนราศีธนูก็ happy นะเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อผู้อื่นอยู่แล้วนะครับฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านครอบครัวเยอะเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักนะครับคนที่โสดนะครับจริงๆก็เหมาะกับการคุยแล้วก็จะพบเจอนะครับจริงๆก็ความรักวันนี้ดีหลายราศีนะครับของคนที่โสดในการที่จะปฏิสัมพันธ์หรือว่าจะคุยอะไรร่วมด้วยกันหรือทำอะไรร่วมด้วยกันนะครับหรือว่าช่วยเหลือกันและกันก็ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของ คนที่มีคู่มีแฟนนะครับระยะนี้นะครับช่วงนี้อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงนะครับมุมดาวต่างคนต่างยุ่งยุ่งมุมดาวต่างคนต่างมีภารกิจหน้าที่บางอย่างที่เราต้องทำนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามีเวลาให้กันน้อยลงนะฮะแต่ไม่เป็นไรผมก็ยังดูว่าโอกาสที่จะทำอะไรด้วยกันหรือว่าช่วยเหลือกันและกันยังดีอยู่หรือว่าใจมันยังอยู่ด้วยกันแหละนะครับเพียงแต่ว่ากายในวันนี้อาจจะไม่มีเวลาหรือว่าเวลาให้กันไม่มากนักนะครับก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงแต่ว่าสุขภาพร่างกายต้องระวังคือปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ซุ่มซ่ามมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับแล้วก็ช่วงนี้เหนื่อยง่ายนะส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวความดันนะครับกับเรื่องของกรดไหลย้อนครับอันนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยครับมาดูบทสรุปนะฮะ ชาวราศีตุลครับวันนี้เรื่องของหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามนะครับมันก็ทำได้ด้วยดีแต่ว่ามีอุปสรรคหลากหลายอย่างผมบอกนะครับว่าหลายอย่างวันนี้คุณจะออกไปไหนนอกบ้านหรือว่าไปเดินทางไปไหนนะครับหรือว่าคุยกับใครมีอุปสรรคนะครับกระจุกกระจิกที่ต้องแบบถ้าใครที่แบบซีเรียสเรื่องของอารมณ์นะครับคุณจะรู้สึกหงุดหงิดแต่ถ้าใครที่ยังไงก็ได้คุณจะไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ในวันนี้วางอารมณ์ให้ถูกแล้วกันเนาะแล้วก็เสน่ห์คนราศีตุลนะครับวันนี้เสื้อผ้าวันนี้แต่งสีเข้มๆนะครับแต่งหน้าก็แต่งแบบเข้มๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคต่อมาคนราศีพิจิกครับวันนี้กิจกรรมนะครับต้องบอกว่าเป็นวันที่ดีในการที่จะแก้ปัญหาจะทำอะไรวันนี้งานยุ่งทั้งวันนะหรือว่าอาจจะมีอะไรทำทั้งวันนะครับบางคนอาจจะนอนทั้งวันก็ได้คือมีภารกิจและได้ทำตามภารกิจนะฮะจริงๆแล้วก็เรื่องของเสน่ห์คนราศี พิจิกนะครับวันนี้คืออยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้เน้น two-tone 2สีนะครับจะบนสีร่างสีหรือว่าเสื้อ2สีหรือว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์2สีแล้วก็กระเป๋า2สีก็อะไรที่มัน two-tone นะครับแล้วก็ใช้สีมงคลได้ก็ดีนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะต้องบอกว่าใครที่แบบตั้งจิตตั้งใจนะครับทำอะไรในช่วงวันนี้คนราศีพิจิกนะฮะต้องเรียนว่า ระมัดระวังนิดนึงนะเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายมันจะหมุนติ้วๆนิดนึงแน่แล้วก็เรื่องของระวังเรื่องความรักระวังวาจานะครับช่วงนี้อาจจะใช้ไว้วานอะไรหรือว่าอาจจะแบบต้องบอกว่า แฟนอาจจะไม่ค่อยว่างประมาณนี้นะครับโอเคนะแล้วก็ต่อมาครับชาวราศีธนูนะครับวันนี้เสน่ห์คนราศีธนูครับวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าครับวันนี้เรียกว่าเสื้อผ้าสีสันสดใสและใช้สีมงคลด้วยยิ่งดีนะครับสีสว่างสดใสก็ได้ยิ่งดีหรือเข้าของเครื่องใช้ที่มันสว่างสดใสได้ยิ่งดีแล้วก็ใช้สีมงคลด้วยนะครับแล้วก็อย่างนึงครับใครที่สายมูนะวันนี้คนราศีธนูนะครับเรียกว่าพกเข้าของเครื่องใช้ที่มันเก่าๆโบราณโบราณก็ได้หรือว่าเข้าของเครื่องใช้ของบางสิ่งที่เตือนใจของ บุปการีของเรานะครับวันนี้เรียกว่าดวงคุณพ่อคุณแม่นะครับจะช่วยเหลือเราได้เป็นพิเศษนะครับช่วยทางตรงคือช่วยโดยตรงได้เลยหรือว่าช่วยทางอ้อมแค่เราระลึกนึกถึง ให้ท่านช่วยนิดนึงนะช่วงนี้รู้สึกว่าขาดกำลังใจและเกิดกำลังใจแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าถ้าใครที่แบบมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับแล้วไม่กล้าที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าอยากจะถามท่านจังเลยนะครับคุณลองถามในใจคุณก็ได้นะว่าถ้าเกิดเหตุสิ่งนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่คิดว่าจะต้องตัดสินใจยังไง บางสิ่งมันออกมาทันทีนะครับนั่นแหละสิ่งนั้นคือเอาไว้ใช้แล้วก็เอาไว้ตัดสินใจนะครับโอเคนะแล้วก็เรื่องของ เสน่ห์คนราศี ธนูครับต้องบอกอีกอย่างนะครับมีเพิ่มเติมนะเรื่องของเสื้อผ้านะครับเน้นสีมงคลด้วยนะฮะ เสื้อลายๆก็ได้นะเอาแบบลายๆก็ได้นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็จบนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับมีความสุขอะไรที่มันยากๆขอให้ง่ายนะแล้วก็ใครที่ทำอะไรสิ่งต่างๆในวันนี้ขอให้สำเร็จนะครับส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืน นอนหลับสบายครับนอนหลับฝันดีแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะฟังคลิปเสร็จอย่านอนดึกนะครับเดี๋ยวป่วยง่ายนะฮะภูมิคุ้มกันมันตกถ้านอนดึกนะครับแล้วก็เรื่องของท่านที่ฟังคลิปนี้ช่วงวันเสาร์นะครับทำสิ่งใดนะครับเดินทางสิ่งไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดแล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จนะครับลาไปก่อนมีความสุขมากครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ